สวัสดีครับผม
โอ้มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
งานแต่งครับ
งานแต่งงานแต่ง
งานแต่ง
โอ้งานแต่งเลย
อ้าว พอดีเราเป็น
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออพอดีเราเป็นแขกเจ้าสาวน่ะ
แขกเจ้าสาวนี่ครับ
ใช่แล้วมีนามว่าปงปงนะ
อุ้ยปุงปุง
บังโต๊ดด้วยอ่ะ
ขี่ม้าเท่ฮะ
มานะเขาเรียกมันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อุ้ย
โอ้
มันชื่ออะไรครับเนี่ย
ท่าน
ชื่อว่าบุตบูตนะ
บุดบุด
บูดโอ้
บุญ
ใช่แล้ว
อืมท่านชื่ออะไรนะท่านบัง
โอ้ข้าชื่อว่าบังโต๊ดนะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ชลทีก็ได้
ชนละที
บังโต๊ดชลที
อู้ชื่อไทยจ๋าดิครับ
โอ้โห
ผมไม่ใช่หรอกครับเป็นคนอิสลาม
โอ้อิสลาม
อยู่ที่อินเดีย
คน
สลามอะลัยกุม
อิสลามอิสลาม
สลามอะลัยกุมเลยครับเขาว่า
คนอีสาน
สลามอะลัยกุมบิสมิลลาห์
ชาลอ
อืม
ตอนนี้ข้าหิวข้าว
เดี๋ยวก่อนสิ
งานยังไม่เริ่มเลยครับ
โอ้ยังไม่เริ่มเลยเหรอเขาจัดเอาเอากูเธอจะไปจอยมาก่อนกันนะ
แล้ว
ต้องรอรถมา
เลี้ยงวิล่าหมูท่านจบงานเลี้ยงวิล่า
รถแล้วแล้วเราจะเดินทางไปไหนกัน
ก็เนี่ยครับรอรถมาเนี่ยเดินขบวนเนี่ย
โอ้เดินขบวนแห่เลย
เมียนครับผม
ใช่แล้วล่ะสยามสยามนะ
ว่าแต่งานงานมันจัดที่บ้านหลังไหนน้องใครไปร่วมได้หรือไม่
ซาลูนครับซาลูนตรงนู้น
ซาลูน
ซาลูนที่นี่หรือเดี๋ยวนี้อ่าโอเคไว้ข้าไปร่วมด้วยนะ
ครับผม
ได้เลยท่าน
งานแต่งของใครเนี่ยตระกูลอะไรเนอะ
นี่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 ของคนนี้ครับ
บาวนี่นะ
อ่ายินดีด้วยเลย
อืมยินดีด้วยนะอืมถือต้นกระบองยอดทอง
อู้ต้นกระบองยอดทอง
เดือนทองเลย
จบงานมีล่าหมูนะท่าน
เขาพูดผิดไปนิดนึง
เลยไม่กินเว้ยไม่กินมือเว้ยอาร้านเว้ย
นี่เขานะ
โอ้แล้วปกติอาศัยอยู่ที่ไหนเด้อ
อยู่ในป่าครับผม
อยู่ใน
เอาดีๆเดี๋ยวเจ้าเป็นชาวชนเผ่าเหรอ
เออ
ผมก็หากินแค่นั้นแหละ
โอ้อืมไม่ใช่ชนเผ่าใช่ไหม
ไม่แม่นครับ
ไม่ใช่นะ
ท่านบังข้าขอถามหน่อยสิ
มีเรื่องอะไร
ท่านไม่คันก้นท่านหรือไงน่ะ
อะไรนะ
ไม่คันก้นหรือไงน่ะนั่งท่านั้นน่ะ
ไอ้น้องมันเป็นอะไรเลยโอ้ใจเย็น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 
เฮ้ยอู้มา
ถ้าจะข้าไม่รบกวนพวกท่านแล้วเชิญตามสบายเถอะ
เชิญตามสบายเด้อ
ครับผม
กันท่าน
สวัสดีค่ะซายุดีเซนเดนิสนะชื่อตระกูลเพชรประเสริฐนะ
เพชรประเสริฐ
รู้จัก
อุ้ย
ใช่แล้ว
ชื่อคนไทยครับนี่เพชรประเสริฐ
ใช่แล้วพอดีเจ้าของบ้านเป็นคนไทยนะ
อืมสวัสดี
เราไปข้างหน้ากันดีกว่า